ออกมาแบบนี้นะครับ เปิดแผนที่ออกมาแบบนี้ กลางมา
ฮัสเมเนคุณเจ
หาคำว่า Main Gate ให้เจอครับ Main Gate เจอยัง
เมนเกตเจสกา
เด็กการญี่ปุ่นครับ Main Gate เจอไหมครับ Main Gate
อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อแล้วเราเจอแล้ว
Main Gate ก็คือนี่แหละทางเข้าออกนะครับ เราจะนัดเจอกันในหอนาฬิกาเนี่ยตรงเนี้ยที่เขาถ่ายรูปหมู่กันตรงนั้นนะครับหกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่ง
อ่ะ
แหล่งช้อปปิ้งใหญ่ที่สุดอยู่ตรงนี้ฮะไอ้ทัชมาฮาลเนี่ยมาช้อปปิ้งตรงนี้ได้
<laughs> สวยไหมสวยไหม
อี ทูดี
เอ
ตรงนี้มีแต่ยังไม่ต้องซื้อเพราะว่าตรงนี้ไม่แถมของไปซื้อในโซลดีกว่านะครับช้อปปิ้งตุ๊กตาอะไรตรงนี้ได้นะครับ
อ
เดี๋ยวเขาได้ยินได้เขียนเขาได้ยินปะเนี่ย
ได้ยินไหมได้ยินไหมด้านหลังได้ยินไหมครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปหมู่กันแบบนั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
โอ้ใช่ใช่ถ่ายรูปหมู่
ใช่เดี๋ยวเขาได้ยินเขาจะไล่เราออกไปไม่ให้ซื้อของเขาเนี่ย
ไม่เป็นไรครับฟังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปหมู่กันแบบนั้นแล้วเดี๋ยวจะรีบเดินเข้าไปเลย
โอ้สปอร์
นั่งกระเช้าลงข้างล่างนะครับ ฟังให้ดีครับ วิธีการดูง่ายๆ แผนที่เนี้ยมันจะไม่ได้บอกว่าอันไหนชั้นบน อันไหนชั้นล่าง อันนี้ชั้นบนนะ ชั้นล่างอยู่ใต้ลงไปอีกโอเคไหมครับ
มันอยู่ใต้ดินเหรอ
ไม่ฮะ นี่เป็นภูเขา ตอนนี้อยู่บนภูเขานะครับ สีม่วง เห็นตัวแรกไหมครับ สีม่วง สีสีฟ้า สีแดง อันนี้คือชั้นบน โอเคไหมครับ เครื่องเล่น สีม่วง สีฟ้า สีแดง นี่คือชั้นบน สีส้ม สีเขียว คือชั้นล่าง ในแอ่งข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปข้างล่างครับ ไปถ่ายรูปหมู่กันเถอะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปครับ
เย
ไป
ฮาสมูเนกุปเซ
้
เกาหลีมากจ้า
<laughs>
นี่ของนี่
อ่าป้าไปถ่ายรูปหมู <laughs> ไปถ่ายรูปหมูกัน
ถ่ายรูปลิง